อัปเดตข้อมูลล่าสุด iPhone 15 ณ วันที่ 3 มกราคม 2023 ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ซึ่งข่าวก็มาจากเจฟพูนะครับผม นักวิเคราะห์ชื่อดังนะครับผมที่มีความแม่นยำนะครับผมเคยทายสเปคโทรศัพท์รุ่นต่างๆ และค่อนข้างตรงกับที่ออกมานะครับผม ซึ่งตอนนี้เจฟพูนะครับผมจากไห่ตงอินเตอร์เนชั่นแนลในฮ่องกงครับผมเขาได้ออกมาวิเคราะห์ข้อมูลของ iPhone 15 นะครับผม ซึ่งข้อมูลต่างๆ มีดังนี้นะครับผม iPhone 15 Series นะครับผมจะยังมี 4 รุ่นย่อยเช่นเดิมนะครับผม นั่นก็คือ iPhone 15 iPhone 15 Plus iPhone 15 Pro แล้วก็ iPhone 15 Pro Max นะครับผม ซึ่งอาจจะใช้ชื่อ iPhone 15 Ultra ก็เป็นได้ ในรุ่น iPhone 15 แล้วก็ iPhone 15 Pro นะครับผมจะเป็นหน้าจอขนาด 6.1 นิ้วนะครับผม ส่วน iPhone 15 Plus แล้วก็ iPhone 15 Pro Max เนี่ยจะเป็นจอขนาด 6.7 นิ้ว ซึ่งก็จะเท่ากับขนาดหน้าจอของ iPhone 14 Series นะครับผม แต่ว่าในรุ่น iPhone 15 Series เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ Dynamic Island ทั้งหมดทั้ง 4 รุ่นแล้วนะครับ ในส่วนของวัสดุนะครับผม ตัวกรอบหรือตัว body นะครับผม iPhone 15 รุ่นธรรมดานะผมจะใช้วัสดุเป็นสแตนเลสนะครับผม ส่วนรุ่น Pro นะเขาจะเป็นวัสดุแบบไทเทเนียมนะครับ ในรุ่น Pro นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปุ่ม power ด้านข้างนะครับผม จะเป็นแบบ solid state นะครับผม นั่นก็คือจะไม่ใช่ปุ่มนูนๆแบบก่อนหน้านี้นะครับผม จะเป็นปุ่มที่คล้ายๆ feel ระบบสัมผัสนะครับ และปุ่ม power นะครับผมจะรองรับฟีเจอร์ haptic feedback ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องชิปเซ็ตนะครับ iPhone 15 รุ่น Pro จะใช้ชิป A17 Bionic ครับผม ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมการผลิต 3 นาโนเมตรจาก TSMC ส่วน iPhone 15 รุ่นธรรมดานะครับผมจะใช้ชิป A16 Bionic นะครับผม ก็คือชิปเดียวกับ iPhone 14 Pro ส่วนเรื่อง RAM นะครับผม iPhone 15 รุ่นธรรมดาจะใช้ RAM ขนาด6 GB ส่วน iPhone 15 รุ่น Pro จะใช้ RAM ขนาด8 GB นะครับผม แต่ยังไม่ใช่รุ่น LPDDR5X และ iPhone 15 ทุกรุ่นนะครับผม จะใช้ชิปโมเด็ม 5G ตัว Qualcomm Snapdragon X70 ทุกตัว ส่วนเรื่องกล้องนะครับ iPhone 15 ทั้ง 4 รุ่นย่อยนะครับผม จะได้กล้องหลักที่มีความละเอียด 48 ล้านพิกเซลครับ เหมือนในตัว iPhone 14 Pro แล้วนะครับ เฉพาะ iPhone 15 Pro Max หรือว่า iPhone 15 Ultra นะครับผม จะเพิ่มเลนส์ Periscope นะครับผม เพื่อให้ตัวกล้องนะครับผมสามารถซูมแบบ Optical ได้มากขึ้นนะครับผม แล้วก็ไกลขึ้นกว่าเดิม และอีกหนึ่งสิ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับผมที่ทุกคนเฝ้ารอมานานแสนนานนั่นก็คือ iPhone 15 Series ทั้ง 4 รุ่นนะครับผม จะใช้เป็นพอร์ต USB Type C ทั้งหมดแล้วนะครับ ซึ่งข้อมูลเครื่องจริงๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับผม เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกทีนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ